สวัสดีครับแฟนๆรายการของปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ5บาท หมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ที่หลายๆคนสอบถามฝากถามปอป่าว่าเหรียญนี้นั้นพ.ศ. นี้นั้น ทำไมหายาก ผลิตออกมากี่ ล้านเหรียญ ทำไมจึงเป็นเหรียญหายาก แล้วก็ถามว่ามีราคาซื้อขายหรือยัง วันนี้เราจะมาตอบกับ เพื่อนๆชาวนักสะสมนะว่า เหรียญ5บาทหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2531 ในรูปแบบหนานะท่านผู้ชม เป็น เหรียญ5บาทหมุนเวียนอยู่ใน ที่ผลิตออกมาครั้งแรกๆนะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ยอดจำนวนการผลิตนั้น 44,503,000 เหรียญถือว่าผลิตมากกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยว่า ทำไมหายากแล้วก็ยังไม่มีราคา ท่านผู้ชมฮะ คือ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 นั้น ผลิตออกมามาก ถึง44กว่าล้านเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมถึงหายากฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานฮะนับจากวันที่ผลิตออกมานะฮะฉะนั้นเหรียญนี้นั้น อาจจะมีการตกหล่นสูญหายหรือไม่ก็ มีนักสะสมที่พยายามจะเก็บสะสมฮะเพราะว่าหลายๆช่องทาง YouTube เนี่ยก็ เคยทำเหรียญ5บาทหมุนเวียน จัดอยู่ใน10อันดับนะฮะ ใครรู้ใครเก็บใครเห็นใครเก็บฮะฉะนั้นอาจจะ มีการหายากเป็นปกติธรรมดานะฮะแต่ ยังไม่มีราคาซื้อขายแบบเป็นทางการนะท่านผู้ชม คือง่ายๆว่า ร้านรับซื้อดังๆแห่งประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เปิดทำการรับซื้อสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 เพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะเราอาจจะเห็นว่าหายากแต่ ก็ยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะฮะ ต่อมาเป็น เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2533 ฮะ เหรียญนี้นั้น หายากจริงๆนะท่านผู้ชม ขนาดตัวปอปาเนี่ย คือเป็นคนสะสมเหรียญอยู่พอสมควรนะฮะเก็บสะสมมาค่อนข้างจะมากมายหลายชนิดราคาหลายพศสำหรับเหรียญหมุนเวียนฮะ แต่ ปอปาเนี่ยก็มีเก็บไว้ไม่กี่เหรียญเองนะฮะในรอบ10ปีนะฮะในรอบ10ปีปอปาพบเจอแล้วก็มีเก็บสะสมเพียงไม่กี่เหรียญเองสำหรับ เหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2533 นะฮะ จำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2533 ฮะ38 ล้าน กับอีก 5,000 เหรียญฮะ ฉะนั้น เหรียญนี้ถึงแม้ว่าบรรดาชาวนักสะสมอย่างเราๆเนี่ยจะมองว่าเป็นเหรียญหาพบเจอได้ยากฮะแต่ ข้อมูลยอดจำนวนการผลิตเนี่ย หลายล้านเหรียญพอสมควรฮะฉะนั้น วงการนักสะสมเนี่ย ยังไม่นิยมเล่นหาฮะ ยังไม่นิยมเล่นหาจึงไม่มีราคาซื้อขายจริงจาก บรรดาชาวนักสะสมระดับมืออาชีพฮะยังไม่มีการเปลี่ยนมือเล่นหานะท่านผู้ชมถึงแม้ว่า พวกเราจะมองว่าเป็นเหรียญหายาก แต่ยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะ เข้าใจนะเพื่อนๆท่านผู้ชมสำหรับ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 กับปีพ.ศ. 2533 ฮะ ยังไม่มีซื้อขายจริงฮะสำหรับราคา แต่ใครพบใครเจอเก็บได้นะฮะ ไม่แน่นะฮะเพราะว่าเหรียญที่ผลิตออกมามากติดอันดับท้ายๆเนี่ยแต่ วันดีคืนดีฮะนักสะสม เกิดนิยมเล่นหาขึ้นมาฮะเกิดนิยมเล่นหาขึ้นมา อาจจะมีราคา ขึ้นมาวันใดวันหนึ่งนะฮะฉะนั้นใครพบใครเจอเหรียญ5บาททั้ง2พศนี้นั้น เก็บได้นะฮะ ถ้าไม่เหนือบาปกว่าแรงเก็บได้นะท่านผู้ชมตัวปอปายนั้นก็มีการเก็บสะสมหลายเหรียญอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับ2ปี2พศนี้นั้น ถึงแม้ราคาซื้อขายจริงยังไม่มีฮะแต่ราคา ซื้อขายตามหน้าเว็บเนี่ยท่านผู้ชมประกาศขายกันเหรียญหนึ่งเนี่ยสำหรับปี31กับ33นะฮะ จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ100กว่าบาทเลยทีเดียว แต่ต้องเข้าใจนะท่านผู้ชม นั่นคือเจ้าของเหรียญเขามาโพสต์ขายนะสร้างราคากันขึ้นมาเอง ฉะนั้นจึง มีราคาที่ค่อนข้างสูงฮะ นี่ฮะคือเป็นเหรียญที่ มีการเล่นหาแล้วก็ซื้อขายกันจริงฮะสำหรับเหรียญ5บาทหมุนเวียนฮะ ซื้อขายกันจริงมีการประกาศรับซื้อกันจริงในวงการนักสะสมนะฮะ เป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546 เชื่อว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเกือบทุกๆคนทุกๆท่านฮะ พอจะทราบข้อมูลแล้วฮะเพราะว่ามีการประกาศรับซื้อกันมาค่อนข้างจะหลายปีพอสมควรฮะ เป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับที่2ฮะ 182,000 เหรียญฮะ นี่คือข้อมูลยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชม คือเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่2นะฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะท่านผู้ชม สำหรับเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546ฮะ ฉะนั้น ใครพบใครเจอเหรียญนี้ก็ เก็บสะสมได้นะฮะเพราะว่าราคาตอนนี้นั้นที่จริงแล้วยังไม่แรงนะท่านผู้ชมประกาศซื้อขายกันเป็นปีฮะแต่ยังไม่แรงฮะ ผ่านใช้เนี่ยไม่น่าจะเกิน 300-400ฮะอยู่ประมาณนี้ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยก็น่าจะสูงกว่านั้นอาจจะแตะหลักพันแต่ต้องไม่ผ่านใช้จริงๆนะท่านผู้ชมนักสะสมเนี่ย เขาดูออกฮะผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้นะฮะ ต่อมาฮะ5บาทหมุนเวียนฮะติดอันดับหนึ่งตลอดกาลฮะท่านผู้ชม ตลอดกาลเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญ5บาท หมุนเวียน ปีพ.ศ. 2540ฮะ ผลิตน้อยนะท่านผู้ชมสมควรแล้วฮะที่จะต้องติดอันดับหนึ่งฮะ 10,600 เหรียญฮะ ข้อมูลจำนวนการผลิต 10,600 เหรียญถือว่าผลิตน้อย อย่างชัดเจนฮะ ฉะนั้นเหรียญ5บาทปี 40 เนี่ย ทุกๆช่องของ YouTube นะฮะจะ นำมาทำคลิป ออกสู่สายตา นักสะสมมือใหม่ๆที่ ดูทางช่องทาง YouTube ฮะ แทบจะทุกๆช่อง YouTube เลยทีเดียว ชื่อเสียงเขาดังมากฮะสำหรับเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2540 ฮะ ราคาเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าหากผ่านใช้นะฮะน่าจะเริ่มเหรียญหนึ่งเนี่ย 3,000 4,000 5,000 ขึ้นไปนะฮะแต่หากไม่ผ่านใช้เลยนะฮะ แตะหลัก 8,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว ราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญนะท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อราคาตรงๆที่ตัวปอปา ได้นำเสนอออกไปและช่องอื่นๆทำออกเสนอออกไปนะฮะเพราะว่าเหรียญแต่ละเหรียญถึงจะเป็นปีเดียวกันพศเดียวกันเนี่ยสภาพการผ่านใช้งานเนี่ยเขาจะแตกต่างกันไป ทำใจเรื่องราคานะท่านผู้ชมนะปอปา ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยต้องมาเสียความรู้สึก ทีหลังนะฮะ พอเข้าใจนะท่านผู้ชม ว่าเหรียญไหนมีราคาเหรียญไหนไม่มีราคา เหรียญปีพศใดผลิตมากผลิตน้อย หวังว่าคลิปนี้นั้นคงจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆชาวนักสะสมทั้งหญิงและชายทุกๆท่านฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่องของปอปาฮะปอปามีเวลาเมื่อไหร่นั้นปอปาจะเข้าไปตอบ คอมเมนต์ตอบความคิดเห็นของ เพื่อนๆชาวนักสะสมนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านผู้ชมเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับทาง ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณคลิปนี้เวลานี้ ขอบคุณเพื่อนๆสวัสดีครับ